อีกหนึ่งคดีสุดสะเทือนขวัญ จองนัมกยู คดีศพถูกแยกส่วน เรื่องราวของจุดเริ่มต้นและจุดจบของเขาเป็นยังไง และอะไรที่นำพาให้เขาได้ก่อเหตุแบบนี้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ประวัติศาสตร์ป .สาม การเดินทางที่ดำดิ่งลงไปในจิตใจที่มืดมิดที่สุดของมนุษย์ วันนี้ผมจะพาพวกคุณบินลัดฟ้าไปยังประเทศเกาหลีใต้ แต่ไม่ใช่เกาหลีใต้ในแบบซีรีส์โรแมนติก หรือแสงสีของ เคป๊อปที่เราคุ้นตากันในปัจจุบัน เราจะย้อนเวลากลับไปในช่วงปี สองพันสี่ ถึง สองพันหก ช่วงเวลาที่กรุงโซลถูกปกคลุมไปด้วยหมอกควันแห่งความหวาดกลัว และเป็นยุคที่คำว่าฆาตกรต่อเนื่องกลายเป็นฝันร้ายที่จับต้องได้จริงสำหรับประชาชนทุกคน เรื่องราวในวันนี้คือแฟ้มคดีของชายคนหนึ่งที่ถูกจัดให้อยู่ในระดับสูงสุดของความอันตราย ชายผู้ที่โปรไฟเลอร์หรือนักวิเคราะห์พฤติกรรมอาชญากรระดับประเทศของเกาหลีใต้ ยอมรับว่าเป็นคนที่น่ากลัวที่สุดเท่าที่เคยคุยมา ชายคนนั้นชื่อจองนัมกยู หรือที่สื่อเกาหลีตั้งฉายาให้ว่าฆาตกรต่อเนื่องแห่งโซลตะวันตกเฉียงใต้ ทำไมเราต้องมาคุยเรื่องนี้กันยาวมากๆ คำตอบไม่ได้อยู่ที่ความโหดร้ายของการฆ่าเพียงอย่างเดียวครับ แต่อยู่ที่ความผิดปกติของจิตใจเขา คดีนี้เป็นกรณีศึกษาชั้นครูในทางอาชญาวิทยา ที่แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างฆาตกรที่ฆ่าเพราะความแค้น กับฆาตกรที่ฆ่าเพราะความสุข หรือที่เรียกว่า pleasure killer จองนัมกยูคือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของมนุษย์ที่เสพติดการฆ่าเหมือนคนติดยาเสพติด ก่อนที่เราจะไปแกะรอยเท้าของจองนัมกยู ผมต้องปูพื้นฐานบรรยากาศของเกาหลีใต้ในตอนนั้นให้ฟังก่อนครับ ในช่วงต้นทศวรรษ สองพัน เกาหลีใต้กำลังเผชิญกับวิกฤตอาชญากรรมครั้งใหญ่ มีคดีคนหายและคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นถี่ยิบ โดยเฉพาะในกรุงโซล ความน่าสนใจและจุดที่ทำให้คดีนี้ซับซ้อนมาก คือการปรากฏตัวของฆาตกรต่อเนื่องสองคนในช่วงเวลาที่คาบเกี่ยวกัน คนแรกคือยูยองชอ ฉายาฆาตกรเสื้อกันฝน ที่โด่งดังจากการสังหารคนรวยและหญิงบริการ แล้วทำการหั่นศพอย่างโหดเหี้ยม กับคนที่สองคือจองนัมกยูนั่นเอง ความสับสนอลหม่านมันเกิดขึ้นตรงนี้ครับ ในขณะที่ตำรวจกำลังไล่ล่ายูยองชออย่างบ้าคลั่ง จองนัมกยูก็อาศัยเงามืดนี้ในการออกล่าเหยื่อของเขาเช่นกัน สังคมในตอนนั้นแยกไม่ออกว่าศพไหนเป็นฝีมือใคร ความกลัวมันทวีคูณเป็นสองเท่า ประชาชนไม่กล้าออกจากบ้านตอนกลางคืน ผู้หญิงไม่กล้าเดินในซอยเปลี่ยว และตำรวจเกาหลีใต้ต้องเผชิญกับแรงกดดันมหาศาลที่สุดในประวัติศาสตร์ ตามทฤษฎีการจัดประเภทฆาตกรต่อเนื่องของ เอฟ บี ไอ เรามักจะแบ่งคนร้ายออกเป็นแบบมีแบบแผนและไม่มีแบบแผน แต่สำหรับจองนัมกยู เขาเป็นส่วนผสมที่น่ากลัวและแปลกประหลาด เขาดูเหมือนจะไม่มีแบบแผน เพราะเลือกเหยื่อแบบสุ่ม เดินดุ่มๆเข้าไปทำร้าย แต่ในขณะเดียวกัน เขากลับมีการเตรียมตัวที่ละเอียดยิ่งกว่านักกีฬาทีมชาติ จองนัมกยูฝึกวิ่งมาราธอนทุกวัน ไม่ใช่เพื่อสุขภาพ แต่เพื่อให้ตัวเองสามารถวิ่งหนีตำรวจได้เร็วกว่าใคร เขาศึกษาจุดที่ไม่มีกล้องวงจรปิดหรือ ซี ซี ที วี ซึ่งในยุคนั้นเกาหลีใต้ยังไม่ได้ติดกล้องทั่วเมืองเหมือนตอนนี้ และที่สำคัญที่สุด เขาศึกษาหลักนิติวิทยาศาสตร์เพื่อหาวิธีทำลายหลักฐาน สิ่งที่ทำให้จองนัมกยูเป็นปีศาจในสายตาของโปรไฟเลอร์คือแรงจูงใจครับ ฆาตกรส่วนใหญ่มักมีเหตุผลบางอย่าง เช่นเงิน ความแค้น หรือความต้องการทางเพศแบบเฉพาะเจาะจง แต่สำหรับจองนัมกยู การฆ่าคือเป้าหมายสูงสุด เขาเคยให้สัมภาษณ์ด้วยใบหน้าที่เรียบเฉยว่า เขารู้สึกเหมือนเลือดในกายมันเย็นลง ถ้าไม่ได้ฆ่าใคร และเขารู้สึกมีความสุขที่สุดเมื่อเห็นเหยื่อดิ้นรนทรมาน นี่คือลักษณะของ Hedonistic SerialKiller หรือฆาตกรที่แสวงหาความสุขจากการฆ่าโดยสมบูรณ์ เราจะย้อนกลับไปดูจุดกำเนิดของปีศาจตนนี้กันสักนิดครับ จองนัมกยูไม่ได้เกิดมาพร้อมมีดในมือ เขาเติบโตมาในครอบครัวที่ยากจนและเต็มไปด้วยความรุนแรง พ่อของเขาติดเหล้าและทำร้ายร่างกายเขาเป็นประจำ นอกจากนี้เขายังตกเป็นเหยื่อของการล่วงละเมิดทางเพศ จากคนข้างบ้านในวัยเด็ก ทฤษฎีทางจิตวิทยาที่เรียกว่า Cycle of Violence หรือวงจรแห่งความรุนแรง อธิบายเรื่องนี้ได้ดีครับ เด็กที่ถูกกระทำความรุนแรง มักจะซึมซับพฤติกรรมนั้น และเปลี่ยนสถานะจากเหยื่อกลายเป็นผู้กระทำ เมื่อมีโอกาส จองนัมกยูที่เคยไร้ทางสู้ ได้สร้างตัวตนใหม่ขึ้นมาในจินตนาการ ตัวตนที่มีอำนาจเหนือคนอื่น ตัวตนที่สามารถกำหนดความเป็นความตายได้ เขาเริ่มจากการกระทำความผิดเล็กๆ น้อยๆ อย่างการลักขโมย และค่อยๆ ไต่ระดับความรุนแรงขึ้น หรือที่เรียกว่า escalation ตามทฤษฎีอาชญากรรมจากขโมยของ เริ่มพกมีด จากพกมีด เริ่มทำร้ายร่างกาย และสุดท้ายเมื่อเส้นกั้นทางศีลธรรมพังทลายลง เขาก็ก้าวข้ามไปสู่การเป็นฆาตกร ทำไมต้องเป็นโซลตะวันตกเฉียงใต้ ย่านนี้ประกอบไปด้วยเขตคูโร เขตควรอัก และเขตยองดึงโพ ซึ่งในสมัยนั้นเป็นย่านที่พักอาศัยของชนชั้นแรงงานและคนรายได้น้อย ตรอกซอกซอยแคบและซับซ้อน ไฟถนนติดติดดับดับๆ นี่คือภูมิศาสตร์อาชญากรรมที่เอื้ออำนวยต่อคนร้ายมากที่สุด จองนัมกยูใช้ความได้เปรียบของพื้นที่นี้อย่างชาญฉลาด เขาเลือกเหยื่อที่อ่อนแอ ผู้หญิงที่เดินกลับบ้านคนเดียว เด็กนักเรียน หรือแม้แต่ผู้ชายที่เมา เขาไม่ได้ใช้วิธีล่อลวงเหมือนฆาตกรคนอื่น แต่เขาใช้วิธีล่าแบบสัตว์ป่า คือซุ่มรอและพุ่งเข้าจู่โจมด้วยความรวดเร็วและรุนแรง อาวุธคู่กายของเขาไม่ใช่ปืน แต่เป็นมีดและของแข็งทื่อ เช่นค้อนหรือท่อนเหล็ก ซึ่งสร้างบาดแผลที่สยดสยองและเจ็บปวดทรมาน เราได้เห็นภาพรวมของปีศาจที่ชื่อจองนัมกยูกันไปแล้วครับ เราได้เห็นสภาพสังคมเกาหลีที่เอื้อต่อการก่อเหตุ เราได้เห็นปมในวัยเด็กที่หล่อหลอมความวิปริต และเราได้เห็นแรงจูงใจที่น่าสะพรึงกลัวที่ขับเคลื่อนด้วยความสุขส่วนตัว แต่เรื่องราวมันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นครับ ในส่วนต่อไปเราจะลงลึกไปในรายละเอียดของคดีฆาตกรรมแต่ละครั้ง วินาทีที่เขาลงมือสังหาร วิธีการที่เขาใช้หลบหนีการจับกุมนานถึง สอง ปี และเกมจิตวิทยาที่เขาสร้างขึ้นมาปั่นหัวตำรวจ และโปรไฟเลอร์ระดับตำนานอย่างควอนอิลยอง ถ้าเพื่อนๆยังจำได้ว่าในช่วงนั้น คนในกรุงโซลทุกคนต่างกำลังอกสั่นขวัญแขวนกับฆาตกรต่อเนื่องอีกคนคือยูยองชอ แต่ในเงามืดของความวุ่นวายนั้น จองนัมกยูได้เริ่มปฏิบัติการล่าสังหารของเขาอย่างเงียบเชียบ และโหดเหี้ยมกว่า สิ่งหนึ่งที่น่ากลัวเกี่ยวกับฆาตกรต่อเนื่องประเภทนี้คือความสามารถในการเรียนรู้ จองนัมกยูไม่ได้หยุดอยู่แค่วิธีการเดิมๆ เขาเป็นแฟนตัวยงของรายการสืบสวนสอบสวนอย่าง ซี เอส ไอ และรายการข่าวอาชญากรรม เขาศึกษาว่าตำรวจทำงานกันยังไง เก็บหลักฐานยังไง และเขาต้องทำยังไงถึงจะไม่ถูกจับ หลังจากก่อเหตุด้วยมีดไปสักพัก เขาก็เริ่มเปลี่ยนวิธีการและอาวุธ เพื่อไม่ให้ตำรวจจับทางได้ เขาเริ่มใช้ของแข็งทื่อ เช่นค้อนหรือท่อนเหล็กในการทุบตีศีรษะเหยื่อ และเริ่มบุกรุกเข้าไปในบ้านคนในยามวิกาลแทนที่จะดักรอตามถนนเพียงอย่างเดียว พฤติการของเขาคือเขาจะเดินสำรวจตามตรอกซอกซอยในเวลากลางคืน มองหาบ้านที่เปิดหน้าต่างทิ้งไว้ หรือบ้านที่ล็อกประตูไม่แน่นหนา เมื่อสบโอกาสเขาจะย่องเข้าไปเงียบๆ แล้วลงมือสังหารคนที่นอนหลับอยู่โดยไม่ทันตั้งตัว ตรงนี้มีจุดสังเกตทางอาชญาวิทยาที่น่าสนใจครับ คือการเลือกเหยื่อ จองนัมกยูไม่ได้เลือกเฉพาะผู้หญิงสาวสวยเหมือนฆาตกรต่อเนื่องทั่วไป แต่เขาโจมตีทุกคนที่เขาคิดว่าอ่อนแอกว่า ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ชาย หญิงชรา หรือผู้หญิงวัยทำงาน สำหรับเขาเหยื่อไม่ใช่เป้าหมายทางเพศในเชิงชู้สาว แต่เป็นเพียงวัตถุรองรับอารมณ์ที่จะทำให้เขารู้สึกถึงอำนาจ ในขณะที่ตำรวจสายสืบภาคสนามกำลังมืดแปดด้าน เพราะไม่มีพยานและหลักฐาน ทีมวิเคราะห์พฤติกรรมอาชญากรหรือโปรไฟเลอร์ก็เริ่มเข้ามามีบทบาทสำคัญ ในยุคนั้นเกาหลีใต้เพิ่งเริ่มมีการตั้งหน่วยนี้ขึ้นมาอย่างจริงจัง และบุคคลสำคัญที่เราต้องพูดถึงคือโปรไฟเลอร์ควอนอิวยง ควอนอิวยงและทีมงานเริ่มสังเกตเห็นรูปแบบหรือ pattern บางอย่างที่ซ่อนอยู่ในความวุ่นวาย พวกเขาพบว่าคดีทำร้ายร่างกายและฆาตกรรมหลายคดีในเขตตะวันตกเฉียงใต้มีความเชื่อมโยงกัน อย่างแรกคือช่วงเวลา คนร้ายมักก่อเหตุในคืนที่ฝนตกหรือคืนที่มืดสนิท เพราะเสียงฝนช่วยกลบเสียงฝีเท้าและเสียงร้องของเหยื่อ อย่างที่สองคือเส้นทางหลบหนี คนร้ายดูเหมือนจะรู้เส้นทางในตรอกซอกซอยดีมาก และที่สำคัญคือเขาวิ่งเร็วมาก พยานหลายคนบอกว่าเห็นเงาคนร้ายวิ่งหนีไปราวกับลมพัด อย่างที่สามซึ่งสำคัญที่สุดคือรองเท้า ในที่เกิดเหตุหลายแห่ง ตำรวจพบรอยเท้าจากรองเท้าผ้าใบยี่ห้อหนึ่ง แต่รอยเท้านั้นมีความแปลกประหลาด คือพื้นรองเท้าส่วนที่เป็นลวดลายถูกทำลาย หรือถูกทำให้สึกจนเรียบ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นความตั้งใจของคนร้ายที่จะไม่ทิ้งรอยเท้าที่เป็นเอกลักษณ์ไว้ จากข้อมูลเหล่านี้ ควอนยูยงได้สร้างโปรไฟล์ของคนร้ายออกมาว่า คนร้ายต้องเป็นชาย ร่างกายผอมเพรียวแต่แข็งแรงมาก น่าจะมีความหมกมุ่นเรื่องสุขภาพหรือการออกกำลังกาย อาศัยอยู่ในพื้นที่ก่อเหตุหรือคุ้นเคยเป็นอย่างดี และมีบุคลิกภาพแบบเก็บตัวไม่เข้าสังคม ก่อนที่จองนัมกยูจะถูกจับกุม มีพฤติกรรมอีกอย่างหนึ่งที่เขามักจะทำสลับกับการฆ่าคน นั่นคือการวางเพลิงตามทฤษฎีสามเหลี่ยมอาชญากรรม การวางเพลิงมักเป็นหนึ่งในสัญญาณเตือนของฆาตกรต่อเนื่อง จองนัมกยูมักจะบุกเข้าไปในบ้านคน เพื่อขโมยของเล็กๆ น้อยๆ แล้วจุดไฟเผาบ้านเพื่อความสะใจที่ได้เห็นเปลวไฟและความโกลาหล เขาเคยให้การภายหลังว่าการมองดูรถดับเพลิงวิ่งกันวุ่นวาย และเห็นคนตื่นตระหนกหนีตายทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นและผ่อนคลายความเครียดจากการที่ไม่ได้ออกไปฆ่าคน การวางเพลิงนี่เองที่เป็นเหมือนการซ้อมมือและการระบายอารมณ์ในช่วงที่ตำรวจคุมเข้ม จนเขาหาโอกาสฆ่าคนไม่ได้ แล้วจุดจบของเงามืดก็มาถึงในคืนวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ปี สองพันหก ณ บ้านหลังหนึ่งในเขตยองดึงโพ คืนนั้นจองนัมกยูบุกเข้าไปในบ้าน หวังจะขโมยของและทำร้ายคนในบ้านเหมือนเคย แต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิดคือ เขาได้เจอกับเหยื่อที่สู้กลับภายในบ้าน มีชายหนุ่มวัยรุ่นนอนอยู่ และเมื่อจองนัมกยูพยายามจะทำร้ายชายหนุ่มคนนั้น ตื่นขึ้นและต่อสู้ขัดขืนอย่างสุดกำลัง เสียงการต่อสู้ดังไปถึงหูของพ่อชายหนุ่มที่นอนอยู่อีกห้อง ทั้งสองพ่อลูกช่วยกันรุมจับตัวจองนัมกยูเอาไว้ได้ แม้ว่าจองนัมกยูจะพยายามดิ้นรน และกัดแขนคนเป็นพ่ออย่างบ้าคลั่ง แต่สุดท้ายเขาก็ถูกจับกุมส่งตำรวจ ในตอนแรกตำรวจสายสืบที่โรงพัก คิดว่านี่เป็นแค่คดีบุกรุกยามวิกาลและทำร้ายร่างกายธรรมดาธรรมดา ผู้ต้องหาก็ดูเป็นชายวัยกลางคนที่ดูไม่มีพิษมีภัย ใส่เสื้อผ้าธรรมดา หน้าตานิ่งเฉย แต่สิ่งที่ทำให้ตำรวจเริ่มเอะใจ คือคำพูดและแววตาของเขา เมื่อตำรวจถามชื่อและที่อยู่ เขาตอบด้วยน้ำเสียงราบเรียบ แต่เมื่อถามถึงแรงจูงใจ เขาเริ่มพูดจาวกวนและมีพฤติกรรมแปลกๆ เช่นบ่นพึมพำกับตัวเอง ยิ้มมุมปากในจังหวะที่ไม่ควรยิ้ม จุดพีคของการสืบสวนเริ่มขึ้นเมื่อโปรไฟเลอร์ควอนอิลยง ถูกเรียกตัวมาเพื่อพูดคุยกับผู้ต้องหาคนนี้ ทันทีที่เห็นหน้าควอนอิลยงรู้สึกได้ถึงรังสีอำมหิตที่แผ่ออกมา เขารู้ทันทีว่าชายคนนี้ไม่ใช่โจรขโมยของธรรมดา ควอนอิลยงเริ่มใช้เทคนิคการสอบสวนทางจิตวิทยา ค่อยๆ ต้อนให้จองนัมกยูเผยตัวตนออกมา และเมื่อมีการนำหลักฐานเรื่องรอยเท้าและคดีเก่าๆมาวางตรงหน้า จองนัมกยูก็เปลี่ยนท่าที แทนที่จะปฏิเสธหรือร้องไห้ขอความเมตตา จองนัมกยูกลับยอมรับอย่างหน้าตาเฉย และสิ่งที่น่าขนลุกที่สุดคือ เขาไม่ได้สารภาพด้วยความรู้สึกผิด แต่เขาสารภาพด้วยความภาคภูมิใจ เขาเริ่มเล่ารายละเอียดของคดีฆาตกรรมต่างๆ ที่ตำรวจยังปิดไม่ลง รวมถึงคดีที่อีมุนดงที่ยูยองชอเคยรับสมอ้างไป จองนัมกยูเล่าฉากการสังหารได้อย่างแม่นยำ ทั้งตำแหน่งบาดแผล สภาพอากาศ และอารมณ์ความรู้สึกของเขาในตอนนั้น มีประโยคหนึ่งที่เขาพูดกับควอนอิลยง และกลายเป็นตำนานแห่งความสยองขวัญ เมื่อถูกถามว่าทำไมถึงทำแบบนี้ จองนัมกยูตอบว่า ผมรู้สึกเหมือนเลือดในกายมันสูบฉีดเมื่อได้กลิ่นคาวเลือด และตอนนี้ผมรู้สึกหดหู่มาก ไม่ใช่เพราะถูกจับ แต่เพราะผมรู้ว่าผมจะไม่ได้ฆ่าใครอีกแล้ว คำพูดนี้ยืนยันสถานะของเขาในฐานะฆาตกรผู้เสพติดความตายอย่างสมบูรณ์แบบ เขาไม่ได้ฆ่าเพื่อเงิน ไม่ได้ฆ่าเพื่อแค้น แต่ฆ่าเพราะมันเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้เขารู้สึกถึงการมีชีวิตอยู่ หลังจากรับสารภาพ ตำรวจพาจองนัมกยูไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในที่เกิดเหตุ ท่ามกลางฝูงชนที่โกรธแค้นและนักข่าวจำนวนมาก สิ่งที่สื่อมวลชนจับภาพได้คือรอยยิ้มของจองนัมกยู ในขณะที่ชาวบ้านตะโกนด่าทอและขว้างปาสิ่งของ จองนัมกยูหันไปมองกล้องและยิ้มเยาะราวกับว่าเขากำลังสนุกกับชื่อเสียงที่ได้รับ เขายังพยายามจะพุ่งเข้าไปทำร้ายนักข่าวที่เข้ามาใกล้เกินไป ทั้งที่ตัวเองถูกใส่กุญแจมืออยู่ พฤติกรรมนี้แสดงให้เห็นถึงความเป็นไซโคพาธหรือโรคจิตเภทแบบไร้สำนึกผิดชอบชั่วดีขั้นรุนแรง เขาไม่มีความเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์ และมองว่าคนอื่นเป็นเพียงตัวประกอบในละครชีวิตที่เขาเป็นพระเอก ในช่วงเนื้อหาหลักนี้เราได้เห็นถึงความโหดร้ายที่เกินจินตนาการ และกระบวนการสืบสวนที่ต้องใช้ทั้งวิทยาศาสตร์และจิตวิทยาในการไล่ต้อนปีศาจตนนี้จนมุม แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นี้ครับ ตลอดที่ผ่านมาเราได้เห็นแล้วว่าความโหดร้ายของจองนัมกยู และการทำงานอย่างหนักของตำรวจเกาหลีใต้ แต่เรื่องราวยังไม่จบลงแค่การจับกุมครับ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในชั้นศาลและในเรือนจำคือบทเรียนทางจิตวิทยาอาชญากรที่สำคัญที่สุดบทหนึ่ง เมื่อคดีเข้าสู่กระบวนการพิจารณาคดีในชั้นศาล บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียดและโกรธแค้น ญาติผู้เสียชีวิตต่างมันรอฟังคำตัดสินด้วยหัวใจที่แตกสลาย แต่คนที่ดูจะผ่อนคลายที่สุดกลับเป็นตัวจำเลยเอง จองนัมกยูในศาลเขาได้กล่าวถ้อยคำที่ทำให้คนทั้งเกาหลีใต้ต้องขนลุก แทนที่จะขอโทษหรือแสดงความเสียใจ เขากลับพูดว่าสิ่งเดียวที่เขาเสียใจคือการถูกจับ เพราะมันทำให้เขาฆ่าคนเพิ่มไม่ได้ และเขายังบอกอีกว่าเขาอยากจะฆ่าคนรวยให้ได้มากกว่านี้ โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์เรื่อง Public Enemy คำให้การเหล่านี้ยืนยันชัดเจนว่าเขาไม่มีความสามารถในการสำนึกผิดหรือ remorse ซึ่งเป็นลักษณะเด่นของไซโคพาธ สมองส่วนที่ควบคุมความเห็นอกเห็นใจของเขาด้านชาอย่างสมบูรณ์ ในปี สองพันเจ็ด ศาลฎีกาพิพากษาประหารชีวิตจองนัมกยูจากความผิดฐานฆ่าคนตาย สิบสาม ศพ และทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนบาดเจ็บสาหัสอีก ยี่สิบ ราย แม้ว่าในทางปฏิบัติเกาหลีใต้จะไม่ได้มีการประหารชีวิตจริงมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด แต่สถานะของเขาก็คือนักโทษประหารที่ต้องถูกขังลืมไปตลอดชีวิต ชีวิตในเรือนจำของจองนัมกยูแตกต่างจากนักโทษทั่วไปครับ ในขณะที่คนอื่นอาจจะเครียดหรือพยายามหาทางรอด จองนัมกยูกลับดูสงบนิ่งในช่วงแรก แต่ความสงบนั้นซ่อนความบ้าคลั่งไว้ โปรไฟเลอร์ควอนอีเลียงเล่าว่าจองนัมกยูมักจะเขียนจดหมายหาเขา เนื้อหาในจดหมายไม่ได้มีการสำนึกผิด แต่เป็นการถามไถ่เรื่องความเป็นไปในชีวิตประจำวันราวกับคุยกับเพื่อนเก่า และที่น่ากลัวคือ เขาพยายามถามถึงความคืบหน้าของคดีอื่น ๆ หรือถามถึงเทคนิคการสืบสวนใหม่ ๆ ราวกับว่าเขายังคงหมกมุ่นอยู่กับโลกอาชญากรรม แม้ตัวจะถูกขังอยู่ แต่เมื่อเวลาผ่านไป สัญชาตญาณนักล่าของเขาเริ่มทำร้ายตัวเขาเอง นักจิตวิทยาวิเคราะห์ว่าสำหรับฆาตกรประเภท Pleasure Killer หรือผู้เสพติดการฆ่า การไม่ได้ออกไปล่าเหยื่อก็เหมือนกับคนติดยาที่ลงแดง อาการอยากฆ่าของจองนัมกยูรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนเขาเริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆ ในคุก และแล้วในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันเก้า ข่าวใหญ่ก็สะพัดไปทั่วเกาหลีใต้ จองนัมกยูถูกพบเป็นศพในห้องขัง เขาใช้ถุงขยะพลาสติกผูกคอตัวเองกับลูกกรงหน้าต่าง และเสียชีวิตในเวลาต่อมา การฆ่าตัวตายของเขาเป็นประเด็นถกเถียงทางวิชาการที่น่าสนใจมากครับ คนทั่วไปอาจมองว่าเขาฆ่าตัวตายเพราะสำนึกผิด หรือทนความกดดันในคุกไม่ไหว แต่โปรไฟเลอร์ระดับประเทศอย่างควอนอิลยง และนักอาชญาวิทยาหลายท่านมีความเห็นตรงกันข้าม พวกเขาวิเคราะห์ว่าการตายของจองนัมกยูคือการฆาตกรรมครั้งสุดท้ายครับ เนื่องจากจองนัมกยูเป็นคนที่รักตัวเองมาก และมีความสุขจากการเป็นผู้กำหนดความเป็นความตาย เมื่อเขาถูกขังและไม่สามารถระบายความใคร่ในการฆ่ากับคนอื่นได้ เขาจึงหันอาวุธนั้นเข้าหาตัวเอง การฆ่าตัวตายของเขาไม่ใช่การหนีปัญหา แต่เป็นการสำเร็จความใคร่ทางความรุนแรงครั้งสุดท้าย โดยมีตัวเขาเองเป็นเหยื่อรายที่ สิบสี่ นี่คือจุดจบที่สมบูรณ์แบบในมุมมองของปีศาจ คือการเป็นผู้กระทำจนวินาทีสุดท้าย ไม่ยอมให้รัฐหรือกฎหมายมาเป็นผู้กำหนดจุดจบของชีวิตเขา แม้จองนัมกยูจะจากไปแล้ว แต่สิ่งที่เขาทิ้งไว้ได้เปลี่ยนแปลงเกาหลีใต้ไปตลอดกาลครับ ประการแรกคือการยอมรับในศาสตร์ของการวิเคราะห์พฤติกรรมอาชญากร หรือ criminal profiling ก่อนหน้านี้ตำรวจเกาหลีใต้เน้นการสืบสวนแบบดั้งเดิม คือการเดินหาข่าวและการซ้อมผู้ต้องหา แต่คดีของจองนัมกยูและยูยองชอ พิสูจน์ให้เห็นว่าวิทยาศาสตร์และจิตวิทยาเป็นเครื่องมือที่ขาดไม่ได้ ทีมวิเคราะห์พฤติกรรมได้รับการสนับสนุนงบประมาณ และยกระดับให้มีความสำคัญทัดเทียมกับฝ่ายสืบสวน ประการที่ สอง คือระบบความปลอดภัยสาธารณะหรือ ซี ซี ที วี ปัจจุบันถ้าคุณไปเดินในกรุงโซล คุณจะเห็นกล้องวงจรปิดแทบทุกตารางเมตร จุดเริ่มต้นของการติดตั้งกล้องมหาศาลนี้มาจากความหวาดกลัวในยุคของจองนัมกยูนี่แหละครับ รัฐบาลทุ่มงบประมาณมหาศาลเพื่อลบจุดบอดในเมืองหลวง ไม่ให้มีเงามืดให้ปีศาจซ่อนตัวได้อีก ประการที่ สาม คือสื่อบันเทิงและวัฒนธรรม คดีนี้ถูกนำไปดัดแปลงเป็นซีรีส์และภาพยนตร์หลายเรื่อง ที่โด่งดังที่สุดคือซีรีส์ Through the Darkness หรือในชื่อไทยว่าอ่านใจปีศาจ ซึ่งสร้างจากบันทึกของโปรไฟเลอร์ควอนอิลยงโดยตรง ซีรีส์เรื่องนี้ทำให้คนทั่วไปเข้าใจความยากลำบากและอันตรายของอาชีพโปรไฟเลอร์ ที่ต้องเอาตัวเองเข้าไปสัมผัสกับความมืดมิด เพื่อปกป้องแสงสว่าง ก่อนที่เราจะปิดแฟ้มคดีนี้ ผมอยากชวนเพื่อนๆคิดตามสักนิดครับ เรื่องราวของจองนัมกยูสอนให้เรารู้ว่า ปีศาจไม่ได้มีหน้าตาที่น่ากลัวเสมอไป จองนัมกยูเป็นแค่ผู้ชายตัวเล็กๆ หน้าตาธรรมดา ที่เราอาจเดินสวนกันบนรถไฟฟ้าโดยไม่สนใจ แต่ภายใต้หน้ากากแห่งความธรรมดานั้น คือจิตใจที่บิดเบี้ยวเกินเยียวยา คดีนี้ยังสอนให้เรารู้ถึงความสำคัญของการเลี้ยงดูและสภาพแวดล้อม จองนัมกยูคือผลผลิตของความรุนแรงในครอบครัว และการถูกทอดทิ้งจากสังคม แม้เราจะไม่สามารถใช้เรื่องนี้มาเป็นข้ออ้างในการให้อภัยการกระทำของเขาได้ แต่มันก็เป็นเครื่องเตือนใจว่าสังคมมีส่วนในการสร้างปีศาจ และสังคมก็มีหน้าที่ที่จะต้องป้องกันไม่ให้มีปีศาจตนใหม่เกิดขึ้น วันนี้เกาหลีใต้ปลอดภัยขึ้นมาก เทคโนโลยีก้าวหน้าขึ้น แต่ความชั่วร้ายในจิตใจมนุษย์ยังคงเป็นปริศนาที่ซับซ้อนที่สุด หน้าที่ของพวกเราคือการเรียนรู้จากอดีต ระมัดระวังตัวและช่วยกันเป็นหูเป็นตา เพื่อไม่ให้ประวัติศาสตร์แห่งความสูญเสียต้องซ้ำรอยเดิม ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางฝ่าความมืดมิดและสะเทือนขวัญมาด้วยกันตลอดจนจบคลิปนะครับ และหวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะทำให้เพื่อนๆเห็นคุณค่าของความปลอดภัยและความยุติธรรมมากขึ้น สำหรับวันนี้ประวัติศาสตร์ป .สาม ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ